สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง บริหารงานโดยการนำของท่านผู้อำนวยการสายันผาน้อย วิทยาฐานะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ ท่านผู้อำนวยการสายันผาน้อย ยึดหลักในการบริหารงานคือ เป็นผู้บริหารต้องคิดดี พูดดี และปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง เป็นสำนักงานที่มุ่งมั่นส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาให้มีความเป็นหนึ่ง ด้านคุณภาพ การบริการ และการประสานงาน เน้นการให้บริการแก่ชุมชนและบุคคลภายนอก ด้วยรอยยิ้มที่ประทับใจ ตามสโลแกนที่ว่า ยิ้มงามถามไถ่ ใส่ใจบริการ อันเป็นวัฒนธรรมหลักของคนในองค์กรที่พร้อมใจกันปฏิบัติ เน้นการพัฒนาศักยภาพเพื่อความเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ด้าน จัดระบบการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พัฒนาความเป็นเลิศด้านการศึกษา ส่งเสริมโครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ เปิดร้านค้าโอช็อปเพื่อจำหน่ายสินค้าฝีมือนักเรียน พัฒนาสภาพแวดล้อมบริเวณสำนักงานให้เป็นกรีนออฟฟิศ น่าอยู่น่ามอง ตามจุดเน้นของสำนักงานที่ว่า ยกระดับผลสัมฤทธิ์ เนรมิตสีสัน ยึดมั่นในคุณธรรม ก้าวนำไปสู่ความเป็นหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ สังกัดกองการศึกษาพิเศษ กรมสามัญศึกษา โรงเรียนอนุบาลหนองคาย ตั้งอยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบสาม ไร่ บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดหนองคาย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา ปัจจุบันมีการบริหารงานภายใต้การนำของผู้อำนวยการสำริดเจริญดี ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สี่สิบเก้า ห้องเรียน นักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก คน บุคลากรรวม แปดสิบหก คน มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ และวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นโรงเรียนชั้นนำในการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน บนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ พื่อนำไปสู่ความเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนหนองคายวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเอ็ด หนองคาย บึงกาฬ เดิมชื่อโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร ต่อมานายวิเชียรชูประยูร ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารในขณะนั้น ได้ดำเนินการขอจัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาระดับจังหวัดแห่งที่สองขึ้น โดยใช้ชื่อโรงเรียนชายประจำจังหวัดเดิมว่า โรงเรียนหนองคายวิทยาคาร กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศตั้งโรงเรียนหนองคายวิทยาคาร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันมีนายธานินทร์อยู่สิริ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยหก คน บุคลากร เก้าสิบสาม คน โรงเรียนหนองคายวิทยาคาร เน้นการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามความสนใจ จัดกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการแสดงออกตามความถนัด และพัฒนาไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคต ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนดีมีคุณภาพได้มาตรฐาน เน้นการเรียนรู้คู่คุณธรรม ให้บริการชุมชน มุ่งสู่สากลด้านเทคโนโลยี โรงเรียนบึงกาฬ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเอ็ด หนองคาย บึงกาฬ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า แรกก่อตั้งมีห้องเรียนหนึ่งห้องเรียน นักเรียน สามสิบสอง คน โดยขอใช้อาคารเรียนของโรงเรียนอนุบาลวิสิตอำนวยศิลป์ เป็นที่จัดการเรียนการสอน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ได้ย้ายมาตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ถนนบึงกาฬพังโคน อำเภอเมืองบึงกาฬ บนเนื้อที่ ห้าสิบสี่ ไร่ ปัจจุบันทำการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด สองพันแปดร้อยสี่สิบ คน บุคลากร หนึ่งร้อยสาม คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการสุภกิจกงบุราณ โรงเรียนบึงกาฬเป็นโรงเรียน โฟร์ อิน วัน ได้แก่ โรงเรียนในฝัน โรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนอาเซียนศึกษา และบัฟเฟอร์สคูล จัดการเรียนการสอนที่เน้นการพัฒนาคุณภาพไปสู่ความสำเร็จ โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วน การบริหารงานเป็นไปตามปรัชญาของโรงเรียนคือ ความรอบรู้นำไปสู่ความสำเร็จ กระทรวงศึกษาธิการ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีการปฏิรูปการศึกษาเมื่อปีคริสตศักราช สองพันเก้า เพื่อเปลี่ยนระบบการจัดการศึกษา และยกระดับการศึกษาให้สูงขึ้น อันเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ภายใต้นโยบาย สี่ บุกทะลุของรัฐบาล มีนโยบายในการจัดการศึกษาเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา ปรับปรุงพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีเป้าหมายว่าในปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า ทุกคนจะต้องจบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และจบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ สร้างความตระหนักให้ทุกคนเห็นคุณค่าความสำคัญของการจัดการศึกษา และภาคภูมิใจในความเป็นลาว ภายใต้การบริหารงานของพณท่านดอกเตอร์พันคำวิภาวัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลาว มีวิสัยทัศน์ต่อการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนคือ เรียนรู้ซึ่งกันและกัน อยู่อย่างสันติ ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีปรัชญาของครูลาวคือ ครูลาวขาวสะอาด เห็นคุณค่าการเมืองเป็นหลัก รักอาชีพครู เคียงคู่จรรยาบรรณ ใช้ความรู้และทักษะที่ก้าวหน้า บุคลิกสง่า อุทิศตนเพื่อการศึกษา สังคมศรัทธา เป็นนักพัฒนาที่ดี